สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารจากไมโครเวฟง่ายๆกันค่ะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นขนมปังพิซซ่า ก็เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมัน เหมาะกับ เป็นอาหารเช้าให้เด็กๆมากๆเลยนะ หรือว่าเป็นพวกแบบอาหารว่างก็ได้เนาะไปรับกลับจากโรงเรียน ก็หาอะไรกินบนรถก็ลองเอาเมนูนี้ทำไปให้เด็กๆกินดูนะคะ มันอร่อยแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันง่ายจริงๆสำหรับวัตถุดิบในการใช้ทำขนมปังพิซซ่าไมโครเวฟของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีขนมปังค่ะ มีซอสมะเขือเทศ มีชีส แล้วก็วันนี้เรามีผักโขมอบชีสอยู่ในตู้เย็นนะ จริงๆหน้าของพิซซ่าเนี่ยมันปรับได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะ ไส้กรอกแฮมสับปะรดผักสามสี อยากให้ได้สารอาหารแบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนั้นได้เลยนะ อย่างวันนี้ผักโขมอบชีสก็ ถือว่าเป็นผักก็มีประโยชน์อยู่นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตัวพิซซ่าที่ทำจากขนมปังเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรยากเนาะ หลักๆเลยเราก็จะต้องมีซอสมะเขือเทศนะคะ ราดลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะทาไปกับขนมปังไง มันเหมาะสำหรับคนอยู่หอมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็มันไม่ต้องใช้เตาแก๊สหรือว่าอะไรก็ตาม ของที่เรามีวันนี้ก็คือเป็นของที่แบบหาได้ตามร้านสะดวกซื้อแล้วก็ใช้ง่าย <laughs> อย่างเช่นช้อนก็คือช้อนที่ได้มาจากการแถมการกินข้าวเซเว่นอะไรเงี้ย เราทาซอสเรียบร้อยนี้จะเป็นผักโขมอบชีสที่ยังไม่ได้อุ่นนะ แต่ว่าเราก็มีการคนให้เขามีความเข้ากันระหว่างชีสกับตัวผักโขมนะคะ เราก็จะเอาเขามา เทลงไปบน ปาดลงไปบนหน้าขนมปัง อย่างที่บอกอะว่าเพื่อนๆอยากให้เขาได้สารอาหารแบบประเภทไหนแบบไหนก็ใส่ลงไป เนื้อสัตว์ก็ได้ ผักก็ได้ เด็กๆน่าจะชอบแบบพวกข้าวโพดแครอทถั่วลันเตาอะไรเงี้ย ผักสามสีอะเนาะ และสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เรา ใส่ผักโขมไปแล้วนะ เราก็จะโรยด้วยชีส อันนี้เป็นชีสแผ่นที่เรามีอยู่นะคะ ก็เอามา วางไปบนหน้าเขา พอเราวางชีสลงไปเรียบร้อยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็สามารถเอาเขาไปเข้าไมโครเวฟได้เลย ซึ่งจริงๆเมนูนี้ใช้กับเตาอบก็ได้นะ อบสัก 200 องศาก็ได้ เอาแค่ชีสพอละลายอะ หรือว่าเนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปอะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์แปรรูปเนาะ จนมันสุกอะ ก็เป็นอันใช้ได้ แล้วก็แค่เอาออกมากินได้นะคะ อย่างเราไมโครเวฟอย่างนี้เราก็ใช้ 800 วัตต์ แล้วก็เวฟสัก 1 นาทีก่อนนะ แล้วค่อยเอาออกมาดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ พอเราเข้าไมโครเวฟเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราเวฟไปทั้งหมด 2 นาทีเพื่อนๆ ก็จะได้หน้าตาของขนมปังพิซซ่าแบบนี้เลยนะคะ กินตอนที่มันยังร้อนๆเนี่ยขนมปังจะนุ่มมาก แต่ก็ด้วยข้อจำกัดที่มันเป็นไมโครเวฟ ขนมปังที่ผ่านจากไมโครเวฟสักพักหนึ่งจะมีความแข็งถึงขั้นกรอบเลย ก็ถ้าอยากกินแบบนุ่มๆก็ตอนนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันกรอบนิดนึงก็รออีกสักพักมันก็จะมีความกรอบขึ้นมานะคะ ตัวขนมปัง ก็เป็นเมนูง่ายๆที่เรามาฝากเพื่อนๆมันง่ายมากจริงๆนะ ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยไม่ถึง 10 นาทีเลยก็ได้กินละ อันนี้เราเวฟไปบอกไปหรือยังว่าเราเวฟไป 2 นาทีนะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ วันไหนแบบขี้เกียจหรือว่าอยากกินอะไรที่มันอร่อยๆแบบไม่ต้องออกไปข้างนอกก็เอาเมนูนี้ไปทำรับประทานกันค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ เพื่อนๆก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ